อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
ปารีสแซงต์แชร์แมงบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเรนาโต้ ซานเชส กองกลางจากริวมาร่วมทีม ตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน มิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสตกเป็นข่าวย้ายทีมตลอดซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังนักเตะเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียว และปฏิเสธต่อสัญญาใหม่ โดยเป็นเอซีมิลานที่ตกเป็นข่าวในช่วงก่อนหน้านี้ แต่ทว่าการเจรจาไม่คืบหน้าอย่างที่คิด และเป็นแปแชร์ที่บรรลุข้อตกลงกับริวที่ 15 ล้านยูโรเรียบร้อยแล้ว โดยนักเตะเตรียมเดินทางมาตรวจร่างกายและเซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่ ทั้งนี้เรนาโต ซานเชสจะหวนกลับมาร่วมงานกับคริสตอฟ เกาติเย่อีกครั้ง หลังคว้าแชมป์ลีกเอิงร่วมกันที่ริวในฤดูกาล 2020-2021 จานลุจิ ดอนนารุม่าผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีของปารีสแซงต์แชร์แมง ยืนยันว่ามีความสุขดีกับทีมแชมป์ลีกเอิงและต้องการอยู่ที่นี่ไปตราบนานเท่านาน ดอนนารุม่าประสบปัญหาติดขัดในฤดูกาลแรกกับแปแชร์เพราะต้องสลับลงเฝ้าเสากับเกลอนาวาสมือหนึ่งคนก่อน แต่การมาของคริสตอฟ คอลติเย่ไม่น่าจะมีการโรเตชันเกิดขึ้นอีกแล้ว ผมรู้สึกเหมือนที่นี่คือบ้านจริงๆ ผมรู้สึกดีมากๆ สโมสรแห่งนี้เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ คุณไม่สามารถอธิบายได้ นี่คือครอบครัว และผมมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ ผมอยากอยู่ที่นี่ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกับสโมสรแห่งนี้ เราทำงานหนักร่วมกับโค้ช เรามีความสุขกับสตาฟชุดใหม่ เขาชอบให้กดดันสูง ผมต้องยืนคุมพื้นที่ให้ดี แต่ผมก็เล่นตามแนวทางนั้นมาก่อนแล้วจึงไม่มีปัญหาอะไร นูโน่ ตาวาเรส แบ็กซ้ายตัวใหม่ของโอลิมปิกมาร์เซย์ที่ยืมมาจากอาร์เซนอล เดินลากรองเท้าแตะแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยให้เหตุผลที่มาอยู่กับออเรนจ์สตาร์เวโรโดมเพราะอยากได้ดีตามเพื่อน นูโน่ออกหาประสบการณ์ยังลีกเอิงฝรั่งเศสทั้งฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นับเป็นแข้งไอ้ปืนใหญ่คนล่าสุดต่อจากมาเตโอ เกนดูซี่และวิลเลียม ซาลิบาที่มาเตะให้ OM แบบเช่ายืม แล้วก็เห็นเพราะตัวอย่างจาก2ทีมเมทว่าได้รับโอกาสเตะสม่ำเสมอที่ลูกหนังเมืองน้ำหอมจึงขอเดินตามรอยเท้า สำหรับผมตอบตกลงไปเร็วมาก ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ติดขัดน่าจะเป็นเรื่องของสองสโมสรมากกว่า เพราะส่วนตัวปลงใจตั้งแต่แรก แน่นอนว่าพอเห็นมาร์เซย์ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีก เห็นทีมทำผลงานเด่นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และได้ที่2ลีกเอิงฝรั่งเศส การตัดสินใจจึงสรุปไว แน่นอนเพราะเห็นตัวอย่างที่เกนดูซี่และซาลิบา ทำให้มาร์เซย์โดยเฉพาะวิลเลียม กลับมายังสังกัดแม่ได้อย่างแข็งแกร่ง หลังได้รับโอกาสสม่ำเสมอที่นี่ มาติโอก็น่าทึ่งเช่นกัน ด้วยความสัตย์จริง ผมอาจมีโอกาสชมเกมที่2คนนั้นเตะค่อนข้างน้อย แต่ก็จะพยายามทำให้ได้ดีเหมือนแข้งยืมจากอาร์เซนอลรุ่นก่อนๆหรือดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อช่วยทีมบรรลุความสำเร็จตามเป้าหมาย ตาวาเรสมาเล่นที่ออเรนจ์สตาร์เวโรโดมแบบไม่มีออปชั่นซื้อขาด โดยจะประสานงานเทรนเนอร์ใหม่กับอีกอร์ทูดอร์ โกรองแตงโตริโซยังอยู่ในเครื่องหมายคำถามว่าจะผ่านความฟิตเพื่อช่วยงานโอลิมปิกลียงในเกมลีกเอิงวันศุกร์นี้ได้หรือไม่ กองกลางตัวเก่งวัย 28 ปี ย้ายมาร่วมทัพ OL แบบไม่มีค่าตัว หลังนักเตะหมดสัญญากับบาเยิร์นมิวนิก ซึ่งยอดทีมของฝรั่งเศสจัดการเซ็นสัญญาระยะยาวไปจนถึงกลางปี 2027 แต่อย่างไรก็ตาม ปัญหาในตอนนี้ของโตลิโซ คือสภาพร่างกายที่เพิ่งฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บบริเวณน่อง และไม่ได้ลงช่วยทีมตลอดช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมา ทางด้านปีเตอร์บอสนายใหญ่ของลียง ปฏิเสธที่จะตอบคำถามดังกล่าวนี้เช่นกัน โดยตอนนี้ OL กำลังเตรียมตัวก่อนประเดิมสนามลีกเอิงกับอาชักซิโอในวันศุกร์นี้ ซึ่งทีมจะเผยรายชื่อนักเตะใช้งานในคืนวันพฤหัสบดี โดยไฮไลท์สำคัญอยู่ที่โตลิโซ กระนั้นปีเตอร์บอสยืนยันว่าอเล็กซองลากาเซตจะรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมของสโมสรในฤดูกาลนี้ โดยมีโตลิโซ แอนโทนีโลเปส และคาโตโกเอกอมบี้เป็นรองกัปตันทีม